นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ สปอยเลอร์และสเกิร์ต ติดไว้แค่ทำเท่หรือมีประโยชน์กว่าที่คิด กลายเป็นอุปกรณ์ติดตั้งรถจนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถยนต์ไปแล้วในทุกวันนี้ กลับกลายเป็นว่าหากรถยนต์คันใดที่ไม่มีสปอยเลอร์หรือสเกิร์ต กลับรู้สึกแปลกตา นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่เคยชินกับรถที่มีสปอยเลอร์และสเกิร์ตไปแล้ว และรถยนต์รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันที่มาพร้อมกับรูปโฉมสปอร์ต ก็มักมีสองสิ่งนี้ติดตั้งมาพร้อมกันจากโรงงาน แต่กับรถที่ไม่ได้ติดตั้งสปอยเลอร์และสเกิร์ตมาตั้งแต่แรก แต่เพิ่งมาติดทีหลังแบบนี้จะเกิดความแตกต่างอย่างไรกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าการติดตั้งสปอยเลอร์และสเกิร์ตมีประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วต่อการขับขี่รถ ด้วยหลักการทำงานของอากาศพลศาสตร์ มักจะช่วยเพิ่มแรงกด ควบคุมให้รถบังคับได้ดีขึ้น เช่น ขณะที่รถขับมาด้วยความเร็ว อากาศที่เข้าปะทะหารถ ทำให้รถเกิดเสียการทรงตัว สปอยเลอร์ด้านหลังจะทำหน้าที่กดด้านท้ายไม่ให้รถเสียการทรงตัว เมื่อเข้าโค้งจะไม่เกิดอาการท้ายปัดเช่นเดียวกับสเกิร์ตรอบคัน มีไว้เพื่อช่วยลดลมใต้ท้องรถให้น้อยลง ยิ่งลมลอดใต้ท้องรถน้อย รถก็ไม่เกิดการแรงยก ทำให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้น ทั้งหมดนี้คือประโยชน์ของสปอยเลอร์และสเกิร์ตที่ติดตั้งมากับตัวโรงงาน แล้วสปอยเลอร์และสเกิร์ตแบบไหนที่ไม่มีประโยชน์ แค่ติดไว้ทำเท่เฉยๆ นั่นคือรถที่นำสองสิ่งนั้นมาติดตั้งเองโดยไม่ได้ผ่านการทดสอบใดๆมาก่อน ในห้องทดสอบอุโมงค์ลมจากโรงงานผู้ผลิตรถที่ได้มาตรฐาน กลับกันการติดตั้งสปอยเลอร์และสเกิร์ตตามร้านแต่งรถทั่วๆไป อาจส่งผลเสียต่อการควบคุมรถได้มากกว่าให้ประโยชน์ในการควบคุม สปอยเลอร์และสเกิร์ตจะมีประสิทธิภาพต่อเมื่อรถแล่นด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนทางตรงหรือทางโค้ง อากาศที่ปะทะตัวรถจะทำให้เกิดแรงกดที่ตัวรถ หากขับขี่ด้วยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สปอยเลอร์และสเกิร์ตจะเป็นแค่อุปกรณ์แต่งรถเท่านั้น ไม่มีผลอย่างใดกับการขับขี่